อาคารหกสิบปีตอนนี้เรียนตัดต่อภาพ อย่างมีความสุขนะจ๊ะ ก็เป็นภาพช่วงสั้นๆแค่ต้นกลับนี้เท่านั้นแหละ ก็เรียนตัดต่อภาพกันอยู่เนี่ย ค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิด ไปเรื่อยๆตอบดีมากทีเดียวแหละโอ้ตอนนี้นี่สุดยอดในการตัดต่อภาพยนตร์ชีวิต อืมดีดี ก็เรียนไปแล้วเนี่ยหนึ่งกับ นี่ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมั้ง วันนี้ครูผู้ใหญ่อืม alert วันวันนึงเข้าไปถึงสิบกว่าห้องเรียน มันวันนะ จะไปได้หกสิบปีก็สี่ห้องเรียนกันไปแล้ว นี่นะจ๊ะตอนเช้าหนึ่งห้องเรียนห้า นี่นะ แล้วก็หมู่บ้านปฏิบัติธรรมสามห้องเรียนเป็นเท่าไหร่อ่ะแปด นี่แล้วก็ถ้าไปอาสมบาสิกาก็ เก้าเออ ถ้า อาสมที่อุบาสกดาวดึงนะ สิบอืมถ้าไปจตุมหาราชิกา สิบเอ็ดก็ไปแล้วโอ้โหสิบกว่าแล้วก็ยังมีไซส์พิเศษอีกต่างหาก โอ้หนุกหนานบุญบันเทิง ก็น่าชื่นใจกันทุกไซส์เลย ดีมากเพราะนั้นการเรียนตัดต่อภาพด้วยวิธีไม่ต้องทำอะไร ทำเฉยๆ ตัดต่อภาพตัดตัดตัดต่อโอ้ยหนุกเนี่ย ดีมากเลยนึกแล้วไม่อยากจะออกมาเลยเนี่ย เนี่ยมันยังหาใครแทนจะไม่ได้ตรงนี้เนี่ย จะให้ดูทบทวนก็เดี๋ยวจะหนีกันไปหมด แต่ก็สักวันคงให้ดูทบทวนนะเนาะ อืมอยากแล้วเนอะอืม เป็นความอยากสีขาวอ่ะ อยากจังเลยตรงนั้นเนอะสนุกสนุก สนุกสนุกมากเลยในการตัดต่อภาพ ดีจังเลยเนี่ย